อ่าก่อนอื่นสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรา SCUM วันที่สอง นะ เอ่ออยู่ตรงจุดไหนเอ่ย อยู่ บี ศูนย์ อ่าโอเค บี ศูนย์ บี ศูนย์ ปัญหาผมนะ ตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่อยู่ที่ เอ่อ ซอมบี้ละ มันอยู่ที่ NPC ละ เพราะว่าผมเจอ NPC บ่อยมากเลย แล้วก็แตก บ่อยเลยแหละ แล้วเซิร์ฟนี้แม่งไม่ไม่ได้ให้แบบของแบบติดตัวด้วยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยฟาร์มเอง มันก็เลยเกิดปัญหา ตกมาใส่รถด้วยป่ะ ล็อกปิก เจอโบสถ์ โดดเข้าโบสถ์ก่อนเลย หมวกสาย อย่าบอกนี่หมวกนี่ โอ้โหแม่งเซิร์ฟนี้แม่งเกลือจังวะ โอ้ตายแล้ว เราเราจะอยู่ได้อย่างไร กางเกง ใส่ นะเก็บไว้ไม่ทำไอ้ชุดซ่อม เทียน วาย โอ้เซิร์ฟนี้มันมันคูณโคตรน้อยเลย ข้างบนมีอะไรไหมวะ ฉากอีก อืม กระลำ ลงแล้วแหละ ไม่มีแล้ว แท้แดดแท้แดด เราต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง เหนืออยู่ทางไหนเหนืออยู่ทางนี้ ลงไปทิศเวส มาวิ่งยาว ซอมบี้ ฝั่งไหน สองตัวเหี้ย ลงไปหนึ่ง โอ้ถอยไม่ทันอีก ลงไปหนึ่ง เอาแลกกัน แลกกัน หมัดหนักอยู่นะ เอาไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดเรียบร้อย อยู่ท่าเหมือนผมจะไม่รอดอีกแล้ว ตายซะเถอะแล้วกูก็จะตายด้วย แม่งเอ้ย ไม่เซิร์ฟนี่ถือว่า สำหรับมือใหม่นี่ไม่ค่อยเหมาะเลยนะครับเซิร์ฟตัวนี้ คือเอามันเป็นแบบเอาชีวิตรอดจริงๆนะครับมัน คือถ้าคุณมาแต่ตัวนะครับคุณจะเชิญโลกกว้างไม่ได้เลยนะครับใน แบบของ SCUM ไม่น่ารอดนะครับ ขออนุญาตฆ่าตัวตายนะครับ ไม่ไหว สุ่ม อ่ะ อยู่ Z Z หนึ่ง ถ้าเราไปสะพานตัวนี้เราก็น่าจะโอเคนะ ตายแล้วตายอีก กากจริง <laughs> ทำไงได้นะครับ มันไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็เกม SCUM นี่มันมีอะไรที่กระจุกกระจิกเยอะแยะไปหมดนะ ไปตกอยู่ทางสะพานข้ามแม่น้ำโอเคปะเริ่มชีวิตกันใหม่อีกรอบครับเรา ส่วนลิงก์ Discord นะครับสำหรับใครสนใจแนวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างนะครับ ในใต้คลิปนะสำหรับใครอยากมาเล่นแบบว่า เออ มันมาเชิญโลกกว้างดิ เดินชิวๆดิ เดินเดินเล่นให้ เอ็น พี ยิงหัวเล่น เอ็น พี ซี ยิงหัวเล่นด้วยทีสะพานแล้วมีแต่เหล็กอ่ะ ไม่ต้อง search เลยแหละ บอกเลย ถ้ามา มา มาฟาร์มเหล็กอ่ะ ต้องมาฟาร์มที่นี่ ยังไม่พบซอมบี้ ยังไม่พบ เอ็น พี ซี แล้วผมก็ไม่พบของด้วย ไม่ต้อง search เลยแหละ มันมีแต่น็อต มีแต่อะไรเงี้ยไม่มีซอมบี้ เร่ง speed นิดนึง มีแต่เล็กแถวเนี้ย เนี่ยเหล็กเพียบ ผมไม่เจอคนเลย ไม่เจอผู้เล่นเลย แม่งเจอแต่ผีกับ เอ็น พี ซี เนี่ย ตายแล้วตายอีก ไปไปมาๆผมต้องได้ย้ายเซิร์ฟแน่ๆซอมบี้ เมื่อซอมบี้ น่าจะมืดด้วย วิ่งยาวเลย วิ่งยาวๆ หมู่บ้านอยู่ด้านล่างนู่นน่ะ ซ้ายมือนู่นน่ะ หมู่บ้าน อะจอ ขอพักแป๊บนึง หมู่บ้านอยู่ซ้ายมือ บ้านเล็กๆ คือถ้าผมไปตั้งกระทู้นะครับ ใน ในเซิร์ฟนะครับ ใน ใน Discord เขาเนี่ย ว่าเออต้องการเข้าตี้หรือว่า เอออยากเข้าตี้ด้วยครับอะไรเงี้ย ก็เข้าได้ครับ มันก็จะมี คนที่เขาคอยรับตี้อยู่อะ อย่างเช่นใครแบบ เอออยากเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าเล่นเกมตัวเนี้ย มันต้องมีเพื่อนนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะเหนื่อยหน่อย โอ้โห ซอมบี้ สามตัวเลย เพราะเป็นบังเกอร์ไง ตัวนี้บังเกอร์แน่นอน ต้องคาบมีด เนี่ยผมว่าบังเกอร์อะนั่นน่ะ ซอมบี้ เรามาตัวเปล่าด้วย <laughs> แม่งเอ้ยไม่มีอะไรเลย จะรอดที่ไหมเรา นี่แหละคือเกมเอาชีวิตรอดแบบจริงๆนะครับ จริงๆ เข้ามาแล้ว มันอันตราย บังเกอร์จริงเลยนะ นี่ไง ทางเข้าบังเกอร์ ถึงว่าซอมบี้เพียบเลย หมวกใส่ เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรามาในแบบบังเกอร์แบบเนี้ย มันก็จะเจอของดีๆแบบนี้แหละ เงิน ได้มีสักเล่มถือว่า กางเกงที่ที่คอน ตู้เย็น มีด ยังดีเว้ย มีดผ่าตัด เหี้ย ฟันมันได้ไหมวะเนี่ย เหี้ยแบบนี้อันตราย ถ้าในบังเกอร์อะ ถ้าลงไปผมบอกเลย ของนี่ฟูๆเลยแหละ มีแต่ของดีๆ กูว่าแล้ว ต้องระวัง โอ้ย ผมโดนตีไปหน่อยนึง เหี้ย หมวกมาทำเหี้ยอะไรนะ ต้องระวัง เพราะมันอันตราย ไหนจะซอมบี้ ไหนจะ N P C ดุดุ เซิร์ช เราเอามาทำไม ไปเช็ค เป๊ปซี่ โค้ก <laughs> ดื่ม มีเงินอะเงินเอาไว้ใช้เกิดได้นะครับ ดูท่าผมจะไม่รอดอีกแล้วตรงนี้ แบบ ถุงมือ ใส่นะ ใส่ไปก่อน อ๋อ เรามีผมใส่อยู่แล้ว ทิ้ง ไม่มีอะไรเลย ต้องลงบังเกอร์อะอย่างเดียวเลย แล้วก็ตามหอคอยข้างบนนู่นน่ะ ตอนบีสองตัวซ้ายมือ อ๋อ มันขึ้นไม่ได้อีก ข้างบนก็มีของนะครับ แต่ผมว่าตรงนี้ผมจะได้ของไหม ได้สิ แมกกาซีน ลูกกระสุน แมกกาซีน มันต้องลงบังเกอร์นะครับ ถ้าเราอยู่ตรงจุดนี้ ถ้าบังเกอร์ของเยอะ แต่ว่าซอมบี้ก็เยอะ ถ้าบวกได้ก็บวก